ไม่เหมาะสม พวกเราขออภัยด้วยนะคะ
หลังจากนั้นพวกอาจารย์และกู้ภัยที่เรียกมาก็พาเวไปส่งโรงพยาบาล และทัศนศึกษาก็ยังเป็นไปตามปกติเช่นเดิม ส่วนพวกเราก็โดนอาจารย์สวดจนยกใหญ่ ทำเอาหูชาไปเป็นชั่วโมง ส่วนทางเวฟกับคิวก็
ฉะฉันขอโทษนะ เรื่องที่ทำนายตกน้ำ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเป็นแบบนั้นเลย ขอโทษจริงๆนะเวฟ
อืมอืมไม่เป็นไร ฉันรู้ว่านายไม่ได้ตั้งใจ
ขอบใจนะเว้ย
อืมอืม
งั้นกลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะ
อืม ถือว่าเคลียร์กันได้ด้วยดีล่ะนะ แต่ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า รู้สึกว่าชุน เหมือนจะแปลกไป เมื่อฉันต้องไปอยู่ในชายล้วนซีซั่นสองอี
เมื่อฉันต้องอยู่โรงเรียนชายล้วนซีซั่นสองอีพีสี่สิบหกตอนเราเฉพาะคนสำคัญ
พีที่สี่สิบหกตอนลับเฉพาะคนสำคัญ
ไปตั้งมือเขาเลย เป็นเพราะผมดูแลคุณหนูไม่ดี ต้องขอโทษด้วยนะครับ
มันไม่เกี่ยวกับที่นาย มันไม่เกี่ยว
มันเกี่ยวกับนายที่ไหน
มันเกี่ยวกับนายที่ไหน เลิกโทษตัวเองเถอะนา
แต่ว่า
ช่างเรื่องนั้นเถอะยังไง เดี๋ยวนายไปได้แล้วล่ะ เพราะพวกซีนจะมาเยี่ยมน่ะ
เอ๊ะ คุณซีนเหรอครับ
ใช่ มากันหลายคนไม่ต้องห่วงหรอก นายไปช่วยงานพี่วาเถอะ ไปเถอะนาฉันสิบเจ็ดแล้วนะ ดูแลตัวเองได้
ค่ะ เข้าใจแล้วครับ งั้นเดี๋ยวผมมาใหม่นะครับ
อืม เสร็จแล้วเดี๋ยวโทรบอก
เฮ้ย สุดท้ายเรื่องของคุณซีนก็ไม่กล้าบอกคุณหนูเลย เอาไงดีอะเรา
อ้าว คุณเมฆสวัสดีครับ
รู้จักกันเหรอ สะสวัสดีครับคุณซีน คุณหนูกำลังรอพวกคุณพอดีเลยครับ
ครับ อ้าว แล้วนี่คุณเมฆจะกลับแล้วเหรอครับ
ครับ คุณหนูให้กลับก่อน งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะครับ มารยาทดีตลอดเลยแฮะ ขนาดเราอายุน้อยกว่านะเนี่ย
ซีนเร็วๆ
ละรู้แล้วน่า แสดงว่าอาทิตย์หน้าก็ไปเรียนได้แล้วใช่ปะ
อืม วายอดพักสมองแล้ว
ชะ ฉันไม่ใช่นายนะที่ขี้เกียจเรียน
แง่
สมควร
หุบปากของแกไปซะเจ้าสีตา
และนี่พวกไอเวฟเป็นไงบ้าง เออ พวกนั้นดีกันแล้วนะ เหมือนจะสนิทกันมากกว่าเดิม
ดี ในห้องจะไม่ตึงกันอีก
จริงสิ เวฟฝากนี่มาให้นายด้วย
อะไรอะ
อ่ะนี่ เป็นการบ้านย้อนหลังมั้ง พวกนั้นฝากขอโทษที่มาเองไม่ได้ด้วยนะ
ไอ้พวกนั้น แล้วก็ไอเวฟบอกว่าวันกีฬาสีให้แกลงแข่งบอลนะ ลงชื่อไปแล้ว
เดี๋ยว แล้วทำไมมันไม่บอกฉันก่อนวะ
ก็มันไม่มีไลน์แกอะ
แต่อย่างน้อยก็น่าจะ ดีไม่ใช่หรอ ยังไงเดี๋ยวฉันจะไปเชียร์นะ
เฮ้ เอาเวลามาเชียร์สีตัวเองดีกว่าไหม ฉันกับไอเซนก็แข่งนะเว้ย แถมแข่งกับไอเวด้วย
เอาเหรอ แต่เวเจ็บขานี่จะไหวเหรอ
อืม ไหวแหละ กว่าจะวันกีฬาสีก็พักใหญ่ ตอนนี้คงดีขึ้น ตอนนั้นคงดีขึ้นก่อน จิ ห่วงอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้
โอเค แต่ถ้าไม่ไหวก็อย่าฝืนละ
รู้แล้วรู้แล้ว <laughs> เป็นอะไรของเองอะ เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อน
ฮะ
แปลว่าอย่ายุ่ง
เกี่ยวเหี้ยอะไรกับเพื่อน
เฮ้อน่าเงียบๆจะนอน
อะไรของมันวะ ช่วงนี้ตามอารมณ์ไม่ค่อยจะทัน
คนอื่น ตรงอื่นก็มีมาเบียดทำไม
เป็นอะไรของมันอะ
แปลกไปจริงด้วยแฮะ
งั้นเดี๋ยวเจอกันอีกทีที่โรงเรียนละกัน
อืม กลับดีๆล่ะ
ซีน คุยด้วยแป๊บหนึ่งได้ไหม แค่สองคน
ได้อะไรเหรอ
งั้นพวกฉันไปรอหน้าลิฟต์นะ
โอเค เดี๋ยวตามไปนะ ปัง
คือเรื่องวันทัศนศึกษาที่นายช่วยฉันขอบใจมากเลยนะ
น่าน่าใครเห็นก็ต้องช่วย แถมเซนช่วยเยอะกว่าฉันอีก
อืม
อย่าบอกนะว่าจะพูดแค่นี้
เออ ใช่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 แค่นี้แหละ
ครับ เข้าใจว่าเขินพวกชุนเลยไม่กล้าบอกสิ งั้นฉันกลับเลยนะ พักผ่อนเยอะๆล่ะ
ขอโทษนะ ไม่มีอะไรหรอกนายกลับเถอะ
อืมอืม
บ้าเอ้ย จะไปรั้งทำไมวะ แต่ไม่อยากให้กลับเลย
อืม ฉันว่าฉันอยู่เป็นเพื่อนนายจนกว่าคุณเมฆจะกลับมาดีกว่า
เอ๊ะ ทำไมอ่ะ
ก็ฉันกลัวนายเหงา
ละหรอ บ้าเอ้ย นายนี่
เดี๋ยวบอกพวกชุนแป๊บนะ
ทำคนอื่นเขาชอบมากกว่าเดิมอีก
เดี๋ยวอยู่เฝ้าเวนะกลับบ้านก่อนเลย
อยู่ทำไม
โกเวเหงา โทษทีให้รอเก้อไปเลยดิ
จริงๆก็ไม่ได้รอหรอก ฉันกลับมานานและจะถึงหอแล้วด้วย
เว่อร์ละ เพิ่งแป๊บเดียว แต่ว่าถ้าเมื่อกี้ฉันจะกลับด้วย ไม่คิดจะรอเลยดิ
ผมรอเฉพาะคนสำคัญครับ
จ้ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
กลับดีๆแล้วกัน อย่าให้รถชน
แบลแบล บ้าชะมัด ไม่อยากรู้สึกแบบนี้เลยแต่ มันก็รู้สึกไปแล้ว To be continue แม่งชีวิตสะดุดล้มอีก ขอบคุณที่อ่านจนจบนะคะ
ขอบคุณที่อ่านกันจนจบนะคะ
คลิปนี้ก็มีเพลงเหมือนเดิมนะคะเออถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมังงะเกมเมอร์นะคะ
ไลค์ก็แชร์กด subscribe
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย